สวัสดีค่ะ วันนี้รายการอชม How to นะคะค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ๊กนะคะ เป็นอชมค่ะ เดี๋ยววันนี้ปุ๊กจะพามาคุยกันเรื่องของ สมุนของป่านะคะ สมุนของป่าอะไรแล้วทำอะไร คือวันนี้ปุ๊กมี แขกรับเชิญนะคะ เป็นคุณหมอนิด
สวัสดีค่ะ
นะคะคุณหมอนิดก็ เป็นรุ่นหนึ่งของ
หมอวิถีบ้านๆค่ะ
หมอวิถีบ้านๆจากศูนย์กสิกรรมมาบเอื้องนะคะ วันนี้คุณหมอเตรียมสมุนไพรมาให้เราเยอะแยะแล้วแต่ว่าคุณหมอจะ สอนให้เรา รมยาใช่ไหมคะ
รมยาค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เนาะเราก็ต้องแบบมีรู้จักวิธีใช้เจ้าสมุนของป่านี่คือสมุนของป่านะเราเรียกเขาว่าสมุนของป่านะทุกคน
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า เป็นสมุนไพรที่เราหาได้ตามบ้านตามรั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออจริง ก็
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะในตะกร้านี้ที่เราจะรมยาเนาะ
คือเป็นการที่เราอยากจะให้คนทั่วๆไปอ่ะได้มองเห็น พืชหรือสมุนไพรหรือผักรอบๆบ้านเราอะค่ะว่า
ค่ะ
ตะไคร้ก็มีโหระพาก็มีกะเพราก็มีถ้าเราไม่ทำแกงไม่ทำผัดกะเพราเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรเขาได้บ้างใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตามวิถีไทยโบราณเราอะค่ะเขาก็จะเลือกเอาสมุนไพรที่หาได้ง่ายๆนี่แหละ เอามาต้มรวมกันเพื่อให้มันได้ควันหรือฤทธิ์ของยาค่ะแล้วก็เอาไปอังที่หน้าแต่อันนี้เราจะบอกประโยชน์ของสมุนไพรบ้างเท่าที่เราพอรู้นะคะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
อย่างตะไคร้เนี่ยเขาก็จะมีฤทธิ์ขับเหงื่อนะคะแล้วก็ขับลมนะคะก็จะมีพวกน้ำมันหอมระเหยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวใบเตยอันนี้ก็จะมีฤทธิ์ของสารบำรุงหัวใจบางคนก็จะไปต้มดื่มนะคะแต่อย่างนี้ก็จะเป็นมะขามใบมะขามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีฤทธิ์มันจะเป็นเปรี้ยวซึ่งมันก็จะดีในเรื่องของการฟอกผิวชะล้างทำความสะอาดของผิวได้ด้วย
เปรี้ยว อ๋อค่ะ
แล้วก็ อันนี้เป็นมะกรูดหรือลูกหรือใบก็ได้ค่ะถ้าเรามีก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยปาดเป็นแว่นต้มลงไปในหม้อ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไพล
ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้คือไพลแล้วก็ขมิ้นชันนะคะ
อืมอืม
ตัวนี้เพราะว่าตัวไพลเนี่ยเขาก็จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการแก้อักเสบนะคะในตำรับยาไทยเราอ่ะจะไม่หนีเรื่องการใช้ไพลเลยนะคะ
ค่ะ อืมอืม
ส่วนขมิ้นชันนี้ก็จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการ
ฆ่าเชื้อไหม
ฆ่าเชื้อด้วยแล้วก็ลดตุ่ม
อ๋อ
อาการของผดผื่นคันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนข่าจริงๆข่าก็มีฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
ถ้าจะ ในบางตำรับอะค่ะเขาใช้ขามาก สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไซนัสภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยสามารถที่จะบรรเทาอาการเหล่านั้นได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีกระชาย กระชายขาวกระชายขาวอยู่ไหนเนาะ
ตรงไหนเนาะ มองไม่เห็น
มันมีที่หั่นแล้วอะค่ะอย่างเช่นนี้
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
นะคะมีที่หั่นแล้ว
ก็คือมีกระชายด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เห็น
อ๋อ
ผักบุ้งป่ะคะอันนั้น
ผักบุ้งแดงค่ะผักบุ้งแดงจริงๆแล้วถ้าเป็นตำรับยาเราก็เรียกผักบุ้งไทยเขาก็จะใช้ทั้งรากดอกเม็ด
ค่ะ อ่า
ค่ะเพราะว่าตัวนี้
อืม
ส่วนพิเศษของเขาคือเขาจะมียางขาวๆ
ค่ะ
ตัวยางเนี่ยเขาสามารถที่จะไปยับยั้งเชื้อที่มันอยู่ในตาได้อย่างเช่นแบบ
อืม
วุ้นที่ตาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ตัวนี้มันมีฤทธิ์ของการขับพิษ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะแล้วเราใช้ในส่วนที่แก่หน่อยใช่ไหมเห็นว่าจริงๆแล้วยอดไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า
ส่วนใหญ่ ใช่ค่ะ
ใช้ส่วนที่แก่
ใช้รากใช้ใบต้นแก่ใช้เม็ดใช้ดอกจริงๆเขาใช้ทั้งห้าค่ะ
ค่ะ อ่า อืมจุดที่มี ยางเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้การบูนการบูนจริงๆเราใช้เพื่อนำเรื่องกลิ่นนะคะ
ๆค่ะ
ใช้ไม่เยอะค่ะใช้แค่หยิบมือเดียวอันนี้ก็เยอะเกินไปด้วยนะคะประมาณแค่นี้เองค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกลือเกลือเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ของการดูดความร้อนด้วยแล้วก็จะมีฤทธิ์ของการฆ่าเชื้อด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือใส่ในที่เราจะรมยากันนี่คือมีสองตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยว ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้
อันนี้นี่เป็นปริมาณของใช้ในแต่ละครั้งค่ะ
คือคุณค่ะ อ่า ค่ะค่ะ ก็คือเหมือนแต่ละอย่างเหมือนเราใช้ไม่เยอะนะคะเนี่ยเหมือนเราผู้หยิบให้ดูเนาะ
ไม่เยอะค่ะ
เหมือนหยิบหนึ่ง
คือประมาณ2-3ชิ้นต่อชนิดอะค่ะ
อ่า ค่ะค่ะหยิบหนึ่งหยิบหนึ่งบางคนไม่รู้เนาะแบบใส่กันเป็นกอกอเลยก็มี
อย่างนี้ เดี๋ยวหมอจะหยิบให้ดูดีไหมคะ
ได้ค่ะคุณหมอหยิบเลย
หยิบใส่เลยนะคะ
ก็สมมติว่าเราจะต้มหม้อนี้อ่า
ใช่ อันนี้ก็เป็นไพล
สามแผ่น
มะกรูด
ค่ะ
กะเพรา โหระพาเนี่ยประมาณ3ชิ้น4ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกมีหอมแดงด้วยนะคะ
อ๋อค่ะหอมแดงด้วย
หอมแดงเนี่ยเขาก็จะมีฤทธิ์ที่ขับเหงื่อขับน้ำตาค่ะ
ค่ะ อ๋อเหมือนเวลาเราหั่นแล้วเราร้องไห้ค่ะ
เวลา ใช่ เวลาน้ำตาออกมามันก็จะเหมือนเป็นการชะล้างฝุ่นที่อยู่ใต้เปลือกตาเราออกมา
อืม ค่ะ
นี้ก็จะเป็นเกลือใส่นิดนึง
เกลือหยิบหนึ่ง
การบูน
การบูน
การบูนนิดนึงถ้าใส่มากอ่ะเวลามันจะรู้สึกขมคอค่ะ
นิดนึง แสบตาไหมเนี่ยอ๋อ
นะคะ
อ๋อ
จะรู้สึกขมคออันนี้เป็นตัวยาที่เราหยิบแล้วนะคะ อันนี้เป็นหม้อยาที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ทั้งหมดแล้วเนี่ยเป็นยาที่เราบอกไป
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าขบวนการรมยาแล้วนะคะ นี่คือพี่วอของเรา <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ให้เราวันนี้นะคะ แกก็จะได้แบบล้างใช่ไหมคะ เป็นการล้างพิษทั้งจมูกปากตาทั้งหมดเลยทีเดียวในการรมยาครั้งนี้ แต่ก่อนอื่นให้คุณหมออธิบายว่ามันมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะคะหมอนิด
ค่ะ เราจะมีหม้อดิน เราจะเตรียมหม้อดินไว้สำหรับเอาไว้สำหรับยาที่ต้มแล้วค่ะ แล้วก็จะมีผ้าตัวนี้ ถ้าใครไม่มีผ้า ใช้ผ้าเช็ดตัวก็ได้ เพื่อจะคลุมให้มันมิดอะค่ะ แต่อันนี้เราก็มีอุปกรณ์แล้วเนาะ เราก็จะใช้ผ้านี้ผูกที่หม้อ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ผูกแล้วก็ เพื่อล็อกให้ผ้ามันไม่วิ่งหนีอะค่ะ เนี่ย
ค่ะ
ท่านั่ง ขออธิบายเรื่องท่านั่งกับการหายใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้นั่งในลักษณะตัวตรงค่ะ ระหว่างหม้อกับหน้าเราอ่ะห่างกันไม่เกิน1
ค่ะ
ฟุต ไม่ควรจะก้มลงไปมาก เพราะว่าช่วงที่ก้มอ่ะมันจะทำให้โค้งตรงนี้ค่ะ เวลาเราหายใจเข้าไปมันจะเข้าไปได้น้อย
อ๋อค่ะ
แล้วถ้าทำ 2-3 รอบอ่ะจะรู้สึกเวียนศีรษะ
อ่า
นะคะ ก็ให้นั่งแล้วก็เอาตอนนี้จะให้มุด อ๋อลืมเรื่องของหายใจหายใจเข้าไปลึกๆช่วงที่เราหายใจเข้าไปสังเกตว่าเราจะตาเราจะถูกหลับไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หายใจเข้าลึกๆตาหลับ
ลืมตา
พอปล่อยลมหายใจยาวๆออกมาเนี่ย จังหวะที่ปล่อยเนี่ยเขาจะปล่อยส่วนมากเขาจะปล่อยออกทางปากอะค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงนั้นน่ะตาเราก็จะลืมพอดี
อ่า
แล้วในนี้มันก็จะมีควันพุ่งขึ้นมา
อ่าค่ะ
ก็ให้เหลือบตากรอกตาไปให้กว้างๆอะค่ะเพื่อให้รับกับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไอร้อนข้างใน
อ๋อค่ะ
นะคะ
ทำได้พี่วอง่ายๆเนาะ
โอเคครับ
โอเคพี่วอคุมเลยได้ไหมคะตอนนี้
คุณ
คุมเลย
เอาเดี๋ยวคุณหมอเปิดฮะ
เปิดหม้อนะคะใช่ค่ะ
ประมาณนี้ไหมคะ โอเคค่ะ
โอ้ยร้อนจังเลย
ขยับตัว ขยับตัวเข้าไปอีกนิดนึงดีไหมคะ โอเค ขอโทษนะคะ
คือเราต้องให้ตรงนี้เราชิดโต๊ะเนาะค่ะ
ก้มมากไปไหมคะ
อืม
โอเคค่ะ
หายใจเข้าหายใจออก
ยังมีควันอยู่ไหมคะ
อืม
โอเคค่ะ อย่างที่บอกนะคะ หายใจเข้าไปลึกๆ ปล่อยออกยาวๆใช่ค่ะ
เหมือนทำสมาธิเลยนะพี่นิด
อันนี้เราจะมีดอกไม้ให้คุณ <laughs> เอาไว้แกว่งเวลาที่ควันในหม้อเขาลดลงค่ะ
หมอนิดบอกว่าเวลาเราลมอยู่อ่ะถ้าเกิดว่าควันมันเริ่มน้อยลงเนาะให้เอา เนี่ยอันนี้คือหมอนิดเตรียมดอกบัวหรือเราจะเป็นไม้พายไม้หรือก้านตะไคร้อะไรก็ได้ถือไว้แล้วเราก็เอาเข้าไปคนด้วยตัวเองให้มันควันขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วเราก็ลมต่อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ระยะเวลาในการรมจริงๆแล้วถ้าจับเวลาละค่ะประมาณ5นาที
ค่ะ อ่า
ถึง10นาทีแต่ส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ที่ประมาณ7นาทีอะค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
เพราะว่า ใหม่ๆมันเหมือนควันมันเยอะพอทิ้งช่วงไปเนี่ยควันมันก็จะลดลง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งข้อห้ามข้อควรระวังก็คือคนที่ไปลอกตาคนที่ทำเลเซอร์คนที่มีปัญหาเรื่องบนใบหน้ายังไม่ควรทำค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ประโยชน์ของการรมยาก็คือหนึ่งจะช่วยให้เราหายใจได้ลึกขึ้น
ค่ะ
แล้วก็สมุนไพรที่เราต้มไปเนี่ยบางตัวเขามีฤทธิ์ในการรักษาอาการอักเสบ
ค่ะ
อย่างบางคนที่มีปัญหาเรื่องไซนัส
ค่ะ
ภูมิแพ้
อืม
ถ้าทำเป็นประจำเนี่ยมันสามารถจะช่วยบำบัดได้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตาก็จะหลังจากทำอย่างนี้แล้วก็จะรู้สึกตาโล่งเพราะว่ามันจะมีการขับขี้ฝุ่นที่อยู่ใต้เปลือกตา
ค่ะ
ในที่ที่เราไม่สามารถล้างได้อะค่ะ
โอ้นี่เหมาะกับคนกรุงเทพมากเลยนะเพราะเรา PM เยอะใช่ไหมคุณหมอ
แล้วยิ่งไฟไหม้
ค่ะ โอ้ใช่มีไฟไหม้สารเคมีอะไรกันนี่อีกค่ะ
ใช่ เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงพี่วอ
ยังมีควันอยู่ไหมคะ
ยังมีลมหายใจ
ก็มีแต่ลดลงบ้าง
ใช้ ใช้ดอกไม้ใช้ดอกไม้
อยากคนไหมพี่อยากคนคนได้เลยนะ
ค่ะ
ได้กลิ่นดอกบัวด้วยเหรอพี่ สบายไหมพี่สุขสบายเปล่าพี่หนูอยากลองมากเลย
อืม
เมื่อกี้เราไม่ได้จับเวลาเนาะ น่าจะ
คุณหมอคะ
สี่
คุณหมอบอกว่า5 ถึง 7 นาทีหมายถึงว่าพอเราครบนั้นแล้วคือจบเลยหรือ
อืม
เราต้องไป
อ๋อพักค่ะ
ต้องพักอ๋อคือพัก
ออกมาพักก่อน
ค่ะ
พักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยเติมน้ำยาที่เราต้มไว้เข้าไปใหม่
ค่ะ อ๋ออย่างนี้เราน่าจะกี่ครั้งคะในการ
ค่ะ
ล้างอะไร
จริงๆในกระบวนการเขาจะทำ3ครั้งค่ะหมายถึงว่า3 รอบ
อืม ค่ะค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาถามพี่วอกันเนาะค่ะแขกรับเชิญเราว่าลงควันไปแล้วแต่เพิ่งทำไปรอบเดียวเนาะว่าเป็นยังไงบ้างคะพี่วอ
ค่ะ
เออก็เปิดออกมาก็โล่งๆจมูก เออแล้วตาก็ฝ้านิดหน่อยแต่ว่าแป๊บเดียวก็หายเพราะว่ามันเกิดจากควัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีมากเลยครับ ดีมาก
สบาย ค่ะหลังจากที่เราได้รมยาเสร็จแล้วเราจะไม่ทิ้งของนะคะเรามาทำประโยชน์ได้อีกคุณหมอนิดแนะนำว่าเอาไปแช่เท้าได้แต่ถ้าแช่เท้า เราต้องมีเกลือก็คือใส่เกลือไปประมาณหยิบมือ
ช้อนโต๊ะ
หรือหนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็เอาน้ำสมุนไพรอุ่นๆที่เราลมยาเสร็จแล้วอะค่ะ
ว่า
ค่ะ
น้ำเขาอุ่นพอที่จะเอาเท้าแช่ลงไปได้หรือไม่
แล้วก็เช็คนะ อุ่นร้อนอยู่เนาะ
เวลาที่เราจะแช่เท้านะคะให้เอาส่วนของส้นเท้าลงไปก่อน
กัญชาอร่อย
เพราะส้นเท้าเราอ่ะมันหนา
อ๋อ กำลังสบายแล้วพี่วอเอาส้นเท้าลงก่อน
นะคะ นะคะ
ร้อนไหมคะ สองมือลงกระเป๋าสองเท้าเข้าก
ดีมากเลยอ่ะ
ำลังดีเนาะ
ค่ะให้แช่ที่
โอ้ยใช้
โอ้
ค่ะ
การแช่เท้าถ้าในคอร์สอ่ะเขาจะแช่ทั้งหมด3รอบรอบละ 3 นาที
ค่ะ อ่า
นะคะช่วงที่3 นาทีเนี่ย คือรูขุมขนมันเปิดนะคะ
ค่ะ
แล้วพิษเนี่ยมันจะถูกขับออกถ้าเราทิ้งไว้จนน้ำมันเย็นรูขุมขนมันปิดมันก็เหมือนจะดูดเอาพิษกลับเข้าที่เดิม
ค่ะ อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำครั้งละ3 นาท
ค่ะ 3 นาทีี
3 นาทีปุ๊บให้เอาเท้าขึ้นมาพักไว้ที่ขอบ
ขอบกะละมังค่ะ
ค่ะ แล้วพอรู้สึกว่าผิวมันเริ่มแห้ง
ค่ะ
ผิวเริ่มแห้งเราก็เติมน้ำร้อนลงไปน้ำร้อนที่เราต้มยานะคะ
3 นาทีแล้วก็พักเท้าตรงนี้เอาน้ำสมุนไพรมาเติมให้ความอุ่นกำลังดีก็แช่ใหม่ แล้วก็ทำอย่างนี้3 รอบนะคะทวนคุณหมออีกทีหนึ่งเป็นไงพี่วอ
โอ้ดีมากเลย
สบาย